ทำง่ายๆครับดู ผมปิดแก๊สก่อนนะเดี๋ยวโหระพาเราจะหอมทีหลังครับ น้ำซุปมันจะนัวพริกแล้วก็มีนมสดครับไม่ใส่น้ำเปล่าเลยนี่นะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่แต่ว่าวันนี้เราจะไม่นึ่งเพราะว่าผมจะอบเอา อบขึ้นมันหอยเผาเลยดู พร้อมเสิร์ฟ หอยหวานอีกหนึ่งจาน นะก็หอยเงี้ยหอยเนี้ยหอยหวานครับ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปหน่อย ลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ EP นี้เปิดคลิปมาก็นี่นะครับวันนี้เราจะจัดเมนูเด็ดๆกินกันนะครับสำหรับเมนูหอยลายครับหอยลายกับหอยหวานครับวันนี้หอยปะทะหอยนะครับเจ้าของร้านบอกพี่ซื้อมาพี่เอาไปนึ่งนะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอร่อยมากสำหรับหอยหวานวันนี้นะครับนี่แล้วก็มีหอยลายลุงเด่นกำลังหุงข้าวอยู่ผัด ใส่น้ำพริกเผานะครับใส่นมสดเข้าไปนี่อร่อยมากนี่เดี๋ยวเราก็จะทำน้ำพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำพริกสำหรับเอาไปผัดหอยครับ ทุกอย่างนี้เก็บมาจากสวนหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวบรรยากาศที่สวนครัวลุงเด่นครับตอนเย็นๆนี่ครับดู โอ้วันนี้อากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับทุ่งนาก็เหลืองอลามนะครับรอที่จะเก็บเกี่ยวในไร่นี้ก็เก็บไปแล้วเนาะเหลือก็หลายๆอีกหลายๆแปลงครับเราก็จะมาเก็บเกี่ยวข้าวกันเนาะเดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวเสร็จลุงเด่นจัดเมนูให้เลยไก่อบฟางนี่เดี๋ยว จัดตรงไหนดีเมนูเราวันนี้ครับหิวข้าวพอสมควรนะผมกำลังหุงข้าวอยู่ในบ้านหอมเลยครับตอนนี้ข้าวหอมข้าวหุงใหม่ๆครับหอมขนาดเลยเดี๋ยวจะจัดเพื่อนๆดูสำหรับคนที่อยากจะทำเมนูนี้ชิมดูนะครับนี่ช่วงนี้หอยลายไม่แพงด้วยช่วงนี้ราคาถูกครับเดี๋ยวเราไปจัดกันในบ้านเลยดีกว่านะครับ นี่นะปืด มาดูครับหุงข้าวใหม่ๆเลยโอ้ยข้าวหอมๆร้อนๆครับ ฝาหม้อผมหาย <laughs> เมื่อกี้เอาจานปิดจานกับ ร้อนกันแล้วนี่มาปิดไว้แทนครับเดี๋ยวเราจะจัดเมนูกันตรงนี้เลยวันนี้ทำเมนูใน บาร์ครัวลุงเด่นดีกว่าเนาะวันนี้จัดเมนูตรงนี้เลยดีกว่าครับนั่งกินข้าวไปแล้วก็มองดู นู่นธรรมชาติตรงนู้นครับ มาแล้วครับผมมาวันนี้จะจัด เมนูในสถานที่ใหม่ครับ หุงข้าวฮ้อนๆนะผัดเผ็ดๆกินข้าวกินหอยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเด็ดแน่นอนนะหอยเขาแบบ อลังการหอย2 กิโลครับหอยลาย1 กิโลแล้วก็ หอยหวาน1 กิโลนะครับกระเทียมพริกมะนาวจากที่สวนเองหมดเลยก่อนอื่นเลยเอามะนาว พริก เอาพริกกับกระเทียมลงไปโขลกครับใส่เยอะๆเลยครับเนี่ยมันจะได้อร่อย ส่วนหนึ่งทำน้ำจิ้มส่วนหนึ่งเอาใส่ผัดนะครับเนาะ ใช้น้ำพริกเผานะครับส่วนเมนูนี้มันมีร้านหนึ่งตรง ซอยโอสถสภาแถวรามคำแหงกันนะโอ้โห อร่อยมากเขาขายแบบสตรีทฟู้ดขายกับข้างกำแพงอยู่ข้างๆกับโรงงานผลิตยาที่ ซอยตรงนั้นแหละ คือเลือกใช้น้ำพริกเผาไม่ใช่น้ำพริกเผาที่กินกับข้าวนะครับต้องน้ำพริกเผาสำหรับเอาไปทำต้มยำหรือว่าทำเป็นพวก ผัดพวกนี้มันจะอร่อยไม่ต้องบอกยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ได้ครับแล้วแต่ อร่อยนะก่อนอื่นเลยก็ โขลกพริกแป๊บนึง โขลกพริกกับกระเทียมแป๊บนึงครับ ตอนทำไม่ต้องยาวเนาะรอดูหน้าตารสชาติมันดีกว่าว่าเป็นแบบไหน พริกเราใช้พริกที่สวนเองเลยนะครับ ไม่ต้องหยาบเกินแล้วก็ตั้งกระทะได้เลย เราแก๊สใหม่โรงเรียนซื้อมาจาก Lazada 300 กว่าบาท <laughs> เดี๋ยวให้ กระทะเราร้อนแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ผัดได้เลยมานะครับโรงเรียนอยากให้ดูแป๊บหนึ่งนี่ครับพริกที่เราโขลกไม่ต้องละเอียดเกินไปเพราะเราจะเอาใช้สำหรับผัดนะครับแต่ว่าแบ่งกันครึ่งหนึ่ง เนี่ยแบบดิบๆนี้เลยนี่ครับ ใส่ไปน้ำจิ้มหอยหวานครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับที่ท่านเห็นนี่คือน้ำตาลมะพร้าวเนาะบีบน้ำปลาลงไปครับ จวดเข้าให้ น้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็บีบมะนาว จากสวนยายทันครับใส่ไปเลยปืด หนึ่งลูกครับ จิ้มกับหอยหวานนะอร่อยมากหอยหวานถ้าไปกินถ้าอร่อยจริงเนี่ยเคยไปกินที่ บาง หาดจอมเทียนพัทยาครับตอนเช้าๆจะมีชาวประมงขึ้นมาขายนะ อร่อยมากจริงสดมากนี่ ตามมือน้ำจิ้มแบบบ้านๆครับ นี่เติมผงนัว นิดนึง ผงนัวใส่ผงนัวไปนิดนึง มะนาวไปลูกนึงครับ ทำแบบบ้านๆอย่างนี้สูตรนี้เอากินกับข้าวผัดยังอร่อยเลยครับเนี่ย ครับผมก็จะเอาหอยหวานมาจิ้มนี่พอดี ได้ความหวานจาก น้ำตาลปี๊บนะครับได้ความหอมจากน้ำปลาแท้นะครับแล้วก็มี พริกมีมะนาวครับ ทำให้น้ำตาลละลายแป๊บนึงก็เรียบร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวเราไปตั้งเตาพร้อมจะผัดนะครับเพื่อนๆดูน้ำตาของน้ำพริกเผาครับน้ำพริกเผาสำหรับทำต้มยำหรือผัดพวกนี้มันต้องแบบนี้นะครับมันจะอร่อยมากนี่หอมมากเดี๋ยวเราจะผัดกับหอยลายเราเลยครับมาแล้วครับสูตรนี้ทำง่ายๆนะหน้าผมนี่ชอบมากเอาร้านนะเมื่อก่อนเคยไปทำงานกรุงเทพมาก่อนนี่อร่อยสูตรนี้ครับใส่น้ำมันพืชลงไป ครับรอให้น้ำมันเราเดือดพริกเผาของลุงเด่นเนี่ยมันจะเผ็ดหน่อยๆนะเพราะมันเป็นพริกเผาสำหรับทำต้มยำพวกนี้ครับดังนั้นเราไม่ต้องใส่พริกพวกนี้เยอะเกินไป พริกที่เราซับนี่ครับใส่ไปเลย กระทะร้อนก็จะเอา พริกกระเทียมลงนี้ไปผัดน้ำมันให้หอมครับ กระเทียมลงไปเลยผัดให้หอมเลยครับ เน้นพริกเผานะครับกับนมสดเลยนะ เร่งไฟแรงๆเต็มที่นะครับ ผัดตรงนี้มันต้อง ผัดไวๆไปไวมาไวครับผัดเดี๋ยวแล้วกินเลยข้าวกำลังหุงใหม่ร้อนๆครับอากาศก็ ใช้ได้พอสมควรนะเราก็จะเอา หอย ผู้ชายไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะครับพวกนี้หอยลาย <laughs> เอารูปไปครับผัดไปครับทีนี้ ตอนทำแป๊บเดียวครับเนี่ยโอ้ คนตลบอบอวนครับตามด้วยพริกเผา ใส่ไปเยอะๆเลยสีสันจะได้น่ากินครับนี่ใส่เข้าไป สุดท้ายมาโรยด้วยโหระพานะครับ ดู ไฟต้องแรงๆนะครับนี่ ฮับเชยฮับเชยฮับเชย อยากรู้จังเลย เติมซอสหอยนิดนึง ยี่ห้อไหนก็ได้ใส่เข้าไป กลิ่นครับ เดี๋ยวเติมซอสนิดนึง ดูควันแบบตลบอบอวนครับ ดู ทำให้หอยเรามันสุก เติมนะครับ เพิ่มให้มันสุกได้ง่ายๆด้วยนมสดครับไฮไลท์ของงานคือนมสด ยี่ห้อไหนก็ได้ใส่นมสดเข้าไป เอาแบบเข้มข้นนะครับ ไฟสุดยอดแรง พริกเผามาเจอกับนมสดแล้วมาเจอกับหอยครับ เดี๋ยวเจอใบโหระพาเข้าไปนะ ใส่น้ำผึ้งเดือนห้าไปนิดนึง เหนียวเหนียวข้นๆเอา ใส่น้ำผึ้งเดือนห้าเข้าไปนิดนึงครับ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึงครับ แค่นี้ก็ เติมผงนัว ตามใจชอบ จวบ เอาละครับ ตัวหอมลั่นทุ่งครับนะ เติมนมสดเข้าไปนิดนึง ผมอยากจะเอาน้ำซุปน้ำเนี่ยจากการซดเนี่ยเอาไปราดข้าวครับ ข้าวเราจะได้ <coughs> ดู นอกนะครับ ใส่นี่อีกนิดนึงผมจะเอาไปราดข้าว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับสำหรับ หอยลายผัดชาหอยลายผัดเผ็ดหอยลาย นี่แล้วก็ ปิดแก๊ส ใบโหระพาจากที่สวนงามๆนะครับใส่เข้าไป ใส่อย่างนี้เลย ปิดแก๊สเลยครับ นี่ท่านก็จะได้ โอ้มันหอมใบโหระพาเนาะ ทำง่ายๆครับดู ผมปิดแก๊สก่อนนะเดี๋ยวโหระพาเราจะหอมทีหลังครับ น้ำซุปมันจะนัวพริกแล้วก็มีนมสดครับไม่ใส่น้ำเปล่าเลยนี่นะ ดูขนาดมันเข้านะสุดยอด มาแล้วครับ หอยเราเอาเก็บไว้ก่อน สุกแล้วต้องกินตอนร้อนๆทำใหม่ๆนะครับแล้วก็หอยลาย เจ้าของร้านบอกลุงเด่นนึ่งนะนึ่งจะอร่อยมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่แต่ว่าวันนี้เราจะไม่นึ่งเพราะว่าผมจะอบเอา อบกับหม้อแรงดันเนี่ยหม้อนี่สุดยอดครับไปได้ทั่วประเทศแล้วหม้อใบเนี้ย เต็มนี่เลยครับ อบ อันนี้ก็ปล่อยไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวตรงนี้เลยไปนั่งกินข้าวตรงนั้นดีกว่าตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นดีกว่ากินกับน้ำจิ้มเจียว ไปกินข้าวพร้อมกันครับพี่น้อง หิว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  มาแล้วครับก่อนที่เราจะกินข้าวกับเพื่อนๆเห็นบรรยากาศที่สวนครัวลุงเด่นแป๊บนึงนะครับนี่รถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวข้าวกันเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาครับเต็มท้องไร่ท้องนาเลย ไปถึงเวลากินข้าวแล้วครับกินข้าวมองบรรยากาศทุ่งนาไปเด็ดแน่นอนครับเดี๋ยวขอกดกล้องตรงนี้นึง
โอ้นั่ง
ผัดหอยลาย ไม่ได้กินนานแล้วไม่ได้กินเมื่อนะครับนี่นะฮ้อนๆเลย ดูไอออก เอา น้ำซุปที่น้ำสต๊อกที่เราเนี่ย มากินด้วยหน่อยนี่คุณเจ้ายังมีไออุ่นอยู่ ให้ดูมีไอไหมยังมีความร้อนอยู่ครับ หอมหอยกำลังเผา นี่ครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด มี ข้าวสวยข้าวนอนหุงใหม่ ข้าวงามๆเลยครับ กินมันต้องกินแบบตอนร้อนๆกินแบบนี้ผมคิดถึงเวลาผมไปร้านอาหารนะแบบข้างทางที่อยู่ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับก็จะสั่งกินพวก ผัดผักกระเฉดไฟแดงนะจะชอบกินกระเฉดไฟแดงต้มยำหัวปลาเก๋า ยำเกี๊ยมฉ่ายยำอะไรพวกนั้นอ่ะ ครับ มีอย่างอะไรอีกอ่ะ ผัดผักกระเฉดเอ่ยอันนี้เอ่ยหอยลายเอ่ยอร่อย ต้มยำหัวปลาเก๋านี่มากมายอร่อย ลองชิมดูก่อน ครับ นัวนัว เนื้อของเขามีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าเนี่ยอร่อย ขออนุญาตใช้มือด้วย วันนี้ไม่ได้กินข้าวเหนียวไปนอกเนิมมาสวนครับไม่ได้เอาข้าวเหนียวมาตัวเองแต่ข้าวสารมันมีที่สวน สมใจอยากสมใจอยากอยู่ ชิมดูน้ำซุปมันนะ เอาราดบนข้าวอย่างนี้นะกินเลย หอยมาเนี่ย หอยชมพูเลยมา ผักไปข้างบนนั่นเลย ใช้ได้ครับใช้ได้ หอมใบโหระพาด้วย เดี๋ยว หอยตัวรับเอาหอยแป๊บนึง เปิดพัดลมด้วย ปิดละปิดแก๊สก่อน หอยถูกแล้วครับ หม้อแรงดันความร้อนสูงดู โอ้โหดู นี่ หม้อเนี่ย เวลาไปทะเลนะครับก็เอาไปอบกุ้งอบไปเนี่ยมันเหมือนกันนี่เหมือนกินเหมือนกุ้งเผาเลยครับกินเหมือนหอยเผาเลย ลงยังไงเนาะ เดี๋ยวนะขอยืนแป๊บ หอยหวานหอยหวานพี่น้องมาเด้อ อบ เวลาไปเที่ยวทะเลพวกนี้นะเอาพวกนี้แหละ ตกข้างนอกมากไม่เป็นไรครัวบ้านทุ่ง หอมหอมถ้าว่ากินเข้าไป ในกล้องได้นะ หอมมากมันร้อนมากด้วย ครับ หอยหวานนี่พร้อมเสิร์ฟ หอยหวานอีกหนึ่งจาน นะก็ ทำง่ายๆนะเมนูนี้ครับทำไม่ยากแล้วก็ถูกปากแน่นอน สูตรของลุงเด่นนี้ไม่ใส่น้ำเปล่าเลย ล้ำล้ำ สมใจอยากอยู่ครับ แต่ว่าเวลาทำเมนูเนี่ยขาดไม่ได้เลยเนอะใบโหระพาเนอะน้ำพริกเผา แล้วก็ นมสด นัวอร่อยเหมือนที่ไปกินนั่นแหละ นัวมากน้ำพริกเผาตัวหลักสำคัญ ถ้าเพื่อนๆทำมาเป็นเนี่ยไปซื้อน้ำพริกเผาขวดเล็กๆเราไม่บอกยี่ห้ออะไรนะที่เขาเอาขวดเล็กกับ10 กว่าบาท20 กว่าบาทเนี่ยเอามากินกับข้าวเนี่ยอย่างนั้นจะบาอร่อยได้นะเพราะมันเป็นน้ำพริกเผาสำหรับกินกับข้าว มันต้องเป็นน้ำพริกเผาสำหรับ ทำต้มยำ ทำผัดเผ็ดทำพวกนี้มันจะอร่อยแต่ว่าน้ำพริกเผาพวกนี้เขาจะไม่ขายเป็นขวดเล็กมันจะมีเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าซื้อ กระปุกละ70-80 บาทนะครับซื้อติดตู้เย็นไว้เก็บได้นานไม่เสีย มาชิมหอยหวานนะเพื่อนๆหันก่อนฮอนเดอร์อู้ ดูควัน นี่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำเองใหม่ๆ หวานน้ำจิ้มอ่ะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยราดบนข้าวไปเลย ได้เรื่องได้เรื่อง น้ำจิ้มราดบนข้าวสวยนะ กินข้าวไปก็มองบรรยากาศ <coughs> ท้องไร่ท้องนาไป โอ้ถูกใจมาก สมใจอยาก หอยกันถือว่าสดมากอยู่ครับมันยังไม่หลุดจากกระดองเลยเนี่ย เคลียร์ออก ราดลงไปบนข้าว ขอน้ำจิ้มเพิ่มหน่อย น้ำจิ้มกินเปล่าๆ ก็ยังอร่อยพ่อผมหิว ดึงออกมา ครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เคี้ยวแล้วหวานๆ อยากจะมีโอกาสสักครั้งเนาะ ได้ไปเก็บหอยนี่สดๆจากมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะสุดยอด โอ้ อร่อยมาก น้ำซุปมันเยอะเงี้ยราดบนข้าวไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเบิ้ลข้าววันนี้ ถูกใจมาก นี่น้องหอย มันกินยากนิดนึงหอยเนี่ยแต่ว่า ถ้าได้กินนะมันอร่อย เนี่ยเราก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยเวลากินใช้มือเลย หวานมาก เนี่ยเอา กระดองมาเลยครับตักน้ำซุปมา อร่อยแรง ขอข้าวนะครับ อร่อย จัดข้าวพูนๆอีกสักจานครับพี่น้องเอ้ยมานี่ครับ จัดข้าวแบบไม่ได้เอาจานมาใส่ เอาใส่นี่เอาขยะใส่ใน ฝังนี่เหลือ หอยมา ครับ ไม่ชิมก่อน เมื่อก่อนไปอยู่กรุงเทพนี่นะผม ตอนไปทำงานกรุงเทพใหม่ๆเมื่อก่อนนี่ น้าชอบซื้อมาผัดให้กินนะครับเนี่ยเย็นมาก็ถุงละ50 บาท มีผักมีโหระพาเนี่ย เนื้อเต็มเลยครับเนื้อเต็มกระดองเลย นี่ผมขายเองก็ได้นี่หว่าอร่อยเหมือนกัน ทำเองอร่อยอร่อยนะเนี่ย อร่อย ทำเองก็ได้เนี่ยวันหลัง เวลาไปกินต้มหัวปลาเก๋านะครับ ทำเหมือนกันเลยเขาจะตุนปลาเก๋าไว้ปลาเก๋านี่ยิ่งต้มนานมันก็ไม่เปื่อยมันจะเป็น มันเนื้อมันจะเด้งๆอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนปลาเก๋าที่เราสับแล้ว ก็เอาน้ำพริกเผาลงไป ใส่นมข้นลงไปใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป สุกมาก็ใส่ใบโหระพาเสิร์ฟ เอาพริกแห้งยีใส่ปรุงน้ำปลาผงชูรส จะใส่น้ำมะนาวหรือใส่น้ำมะขามเปียกก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เสิร์ฟเป็นหม้อไฟหรือพวกนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้ากินเลย ใส่น้ำพริกเผาเจ้าเด็ดๆใส่มะนาวเข้มข้นใส่นมสดเข้าไปอร่อยมากครับ สำหรับต้มยำเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับน้ำใสก็แหมแบน ครับดูข้าว กินไม่ยากหรอกหอยเงี้ยหอยเนี่ยหอยหวานครับดู จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปหน่อย หวาน อบกับหม้อนี่หอม น้ำจิ้มก็ถือว่าโอเค ครับผมก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดสำหรับเย็นนี้นะครับลุงเด่นก็จัดกันไปเรื่อยๆครับบรรยากาศกำลังดีๆนะวันนี้เราจะไม่รีบกินข้าวเกินเพราะว่าผมจะอยู่สวนสักทุ่มสองทุ่มก่อนเข้าบ้านเนาะนี่ครับดู สำหรับหอยหวานเราเนื้อมันเด้งๆนะครับแล้วก็มี น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราโขลกเองใหม่ๆนะครับข้าวผมยังเหลืออีกครึ่งจานเดี๋ยวลุงเด่นก็จะจัดกันไปยาวๆนะครับแล้วก็ ผัดหอยลายลุงเด่นก็ยังเหลือครับนี่ ครับ ราดไปบนข้าวมันอร่อยดีนักแลครับ น้ำซุปมันเลยนะ กินยากนิดนึงแต่ว่า ได้ใจครับยังเหลืออีกเยอะเลยเนาะครับผมคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครัวลุงเด่นด้วยเนอร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็นั่งกินกินชิวๆไปก็จะกินข้าวหมดเลยทีเดียวผมก็จะอิ่มก่อน <laughs> ก็จะนั่งดูบรรยากาศดู รดน้ำต้นไม้ เคลียร์บางอย่างทำความสะอาดสวนหน่อยไม่ได้มาสวน2 วันนะครับนี่ ก็ลองมาทำกินดูช่วงนี้อาหารทะเลไม่ถือว่าไม่แพงมากครับเพราะว่า เขาอาจจะไม่มีคนซื้อกินเท่าไหร่เนาะมันช่วงของนักท่องเที่ยวอะไรก็ไม่ค่อยมีทะเลไทยอาหารทะเลเยอะครับแล้วก็ราคาไม่แพง ดึงออกมามันเป็นอย่างนี้เลยนะหอยหวานอ่ะดูเอาก็ฮ้อนๆเลยครับ จำกับน้ำจิ้มนี้ กัดอย่างนี้เลย หวานเด้ง อร่อยมาก ก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลุงเด่นก็จะไปเที่ยวสวนทำความสะอาดนู่นนี่นั่นตามภาษาครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่สวนอย่างเดียวเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บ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 เนี่ย เมนูเนี่ยลองไปทำดูเลยถูกใจแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย